สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกเอ้าเรื่องราวของทีมชาติเนาะ 01:45 ทีอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ดวลกับทัพตาหมากรุกอย่างโครเอเชียนั่นเองจ๊ะเนเธอร์แลนด์ชนะ 3 แพ้ 2 โครเอเชียชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ฟอร์มใกล้เคียงกันมาก head to head 2นัดก่อนหน้านี้ก็เท่ากันเว้ยเฮ้ยชนะฝั่งละ1เกมไม่เคยเสมอกันนะจ๊ะตัวผู้เล่นหน่อยเนเธอร์แลนด์วันนี้เวอร์จิลฟันไดเฟรงกี้เดจองโคดี้กักโปนะจ๊ะส่วนโครเอเชียนะมาตินเออร์ลิชมาโตโควาซิชแล้วก็อังเดรครามาริชนั่นเองคู่นี้เนเธอร์แลนด์บังคับชนะกี่ประตูก็ได้พวกแกโอเคฟินเฟอร์เลยแต่ถ้าเสมอ ไม่โอเคหูอื้อข้างหนึ่งตัวชาไปแถบหนึ่งอะไรแบบนี้ซึ่งจะนำดูแล้วโอกาสเสมอก็มีแต่ดูแล้วเนเธอร์แลนด์ดูดีกว่าในเรื่องของความสดความใหม่เพราะโครเอเชียโอ้โหนักเตะอายุเกิน30นี่เพียบไปหมดดูแล้วอาจจะเร่งไม่ขึ้นวันนี้บทไปบทมาเนเธอร์แลนด์ประตูเดียวเคี้ยวเพลินเพราะฉะนั้นเนเธอร์แลนด์ โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามมาได้ทุกช่องทางของฉันนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยช่องนี้วิเคราะห์บอลล้วนๆแล้วก็ฝากติดตามช่องทางอื่นได้นะ Instagram TikTok ที่เจ๊ดำ Official ก็ไป follow กันได้นะอยู่ให้รอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันกันแล้วกัน OKJdum ก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย